สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้อยู่ อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับพาทุกท่านมาเบิ่งนกนะครับคุณผู้ชมโอ้ยหลายแห้งครับนกครับ นกอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาพุ่นล่ะครับเดี๋ยวซูมมาให้เบิ่งครับ อ่าคุณผู้ชมเบิ่งครับอื้อหือ หลายอีหลีครับคุณผู้ชม เป็นธรรมชาตินะครับในทุ่งไร่ทุ่งนานะครับที่มีนกให้เบิ่งครับ แม่บรรยากาศแบบนี้สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ นกนะครับอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาขาวโพลนเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ว่าหลายแห่งครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมสิซูมมาให้ทุกท่านเบิ่งนะครับไกลๆเลยครับ อ่ะนี่แหละครับ อื้อหือสวยงามครับคุณผู้ชมครับ นี่ทั้งพี่ก็มีหลายครับ โอ้สวยงามครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดมากๆเลยครับบรรยากาศ ของการดูนกในทุ่งนา บรรยากาศนี่สุดยอดแห้งครับคุณผู้ชม โอ้ผู้ใดมักเบิ่งนกคือผมนี่มาหาเบิ่งในทุ่งนาแบบนี้นี่สุดยอดครับ บ่ผิดหวังครับอำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้หลายแห้งครับ อยู่ใกล้ๆเฮาก็มีครับคุณผู้ชมนี่อยู่ใกล้ๆเลยเดี๋ยวผมสิซูมมาให้เบิ่งนะครับ นี่ครับใกล้ๆเลยครับนี่ อ่ามีตัวใดอีกในใกล้ๆ อ่าเดี๋ยวซูมมาให้เบิ่งใกล้ๆครับ แหม่สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ โอ้บรรยากาศ บรรยากาศได้ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิผมจอดจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างๆทางนะครับ อ่าเดี๋ยวผมสิย่างลงไปเบิ่งแบบ ไปเบิ่งว่านกมันสิบินบ่นะครับ ผมลงจากรถมอเตอร์ไซค์แล้วครับอ่ะ โอ้สุดยอดแฮงครับคุณผู้ชม ผมมักบรรยากาศแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมเลยครับมักคือผมบ่ครับที่มาเบิ่ง นกในทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้นะครับ อื้อหือหลายอีหลีครับคุณผู้ชมครับเบิ่งครับ อ่าคุณผู้ชมดูเอานะครับว่านกเยอะขนาดไหนครับนี่ บรรยากาศสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมโอ้โห แหม่ยอดเยี่ยม โอ้หลายแห่งครับนก เบิ่งบ่มีเบื่อล่ะครับคุณผู้ชมครับแบบนี้ ผมพามาเบิ่งนกครับผมนี่เบิ่งบ่มีเบื่อเลยครับคุณผู้ชมถ้าได้เบิ่งนกอยู่ในทุ่งนานะครับผมก็บ่รู้ว่าเป็นหยังผมจังชอบ เบิ่งนกนะครับ โอ้ นกหลายอีหลีครับคุณผู้ชมพุ่นครับโอ้สุดยอดครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนกมาเบิ่งนกอยู่ทุ่งนา อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ เต็มเลยครับคุณผู้ชมพุ่นทั้งพุ่น เพียบเลยครับ อื้อหือสุดยอดมากๆครับ อ่าคุณผู้ชมเบิ่งเอานะครับคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอดจริงๆสวยงามครับ โอ้มีมีคนลงมาที่ ที่ท้องนานะครับ นกมันเลยตกใจตื่นครับนี่ครับ น่าจะเป็นเจ้าของนาหรือเปล่านะครับนก นกตกใจตื่นบินไปแล้ว อ่าก็แต่ก็ไม่เชิงว่าตกใจมากนะครับแต่มันก็บินไป นะครับบินไปเยอะเลย โอ้นกเยอะมากๆครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆ อ่านกมันเห็นคนย่างลงมานะครับ มันก็ไปแล้วนี่ครับเป็น เจ้าของนาเพิ่น ย่างมานกบินไปเลยครับ เมื่อกี้อยู่ใกล้ๆผมเลยครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ไปตรงโน้นซูมมาได้ครับไกลแค่ไหนก็ซูมได้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ การรีวิวการดูนกในทุ่งนาจาก Sisaket Channel นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ